พาดูยอดตำลึงจ้า อันนี้เป็นยอดตำลึงนะคะ ยอดตำลึงหรือยอดผักแคบจ้า นี่จ้า นี่ อันนี้ก็เป็นยอดตำลึงเนาะ ก็ได้มีลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ ยอดตำลึงก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้ เช่นต้มจืดก็สามารถใส่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่ได้เลยจ้ะ นี่ก็เป็นฟ้าทะลายโจรนั่นเอง นี่ ฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่สามารถต้านหวัดได้ แล้วก็รักษาโรคทั่วไปได้นะคะ ก็คือฟ้าทะลายโจรนั่นเองจ้า อันนี้ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือต้นตะไคร้นั่นเอง นี่ ต้นตะไคร้ก็เป็นพืชผักสวนครัวในบ้านชนิดหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ